Estupiñán counts the shot or not, but it's a long time since they had.
เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ5นาทีนะครับตอนนี้ทดไปแล้วประมาณ2นาทีนิดๆไบรตันกำลัง พยายามจะกู้หน้านะครับหลังจากที่ตอนนี้สกอร์ตอนนี้ล่าสุดเรานำอยู่3-0นะครับเดี๋ยวค่อยไปไล่เรียงกันตอนนี้อยู่ช่วงท้าย คายฮาแวตโอ้โห คงหมดข้อสงสัยสำหรับคายฮาแวตนะ ว่าเป็นไง ยอมแมวหรือไม่ยิงซื้อมาแพงหรือเปล่านะครับ โอ้โห ยิงหนึ่งใจหนึ่งนะครับวันนี้สำหรับคลายฮาแวต ไบรตันยังทำเกมอยู่นะครับพยายามที่จะทำเกมตอนนี้เราเปลี่ยนตัวลงมาหลายคนนะครับ เพื่อมาเติมความสดทั้งเจ้าของวีเอล่า นะเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับลงมา ไบรตัน
Estupiñán.
อยู่ทางเอฟซูปิยานนะครับ โดนเบียด ในฟาวพี่จอยกินโยก็สุดเลยวันนี้ <laughs> หมด ตอนแรกนึกว่าพี่ปาเต้จะได้ลงเลยสงสัยให้พี่จอเล่นจนหมดเลยหรือเปล่า นะแล้วก็เดี๋ยวเอาพี่เตลงกลับมาเยินเนาะหาดาว
Not today when his credentials have been enhanced.
เลโดทอสซาครับได้ดึงได้ฟาว
Further evidence
อ๋อโทมิ
the leap that Arsenal have made since last year.
เหลือนาทีเดียวครับเดี๋ยวรอฟังเสียงนกหวีดนะครับก็ ถือว่าเป็นเกมยากแต่ว่าเราทำให้ดูเป็นง่าย นะ ลูกทีมของโรเบโตเดอซาบี้ก็พยายามป้วนเปี้ยนนะครับแต่ว่าเจาะแนวรับของเราไม่ได้จริงๆนะทั้งพี่ มากันเยสทั้งซาลิบาไม่ยอมจริงๆครับโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ที่บล็อกลูกยิงของใครสำหรับมากันเยสผมก็แสดงความสะใจคือกูไม่ยอมเสียกิน กูจะต้องคลีนชีทอ่ะ ตอนนี้แฟนบอล กระโดดโลดเต้นแล้วครับ ใกล้จะหมดเวลาครับตอนนี้ได้บอลอีกทีเอ็ดดี้
Eight Premier League games by the Gunners.
นะกรอบเขตโทษครับ แม่เอาพี่ไว้พี่เสือยังได้บอลอยู่นะ
Another away day bounty.
เสียฟาวไปนิดหน่อย
The 6 at Sheffield United, the 6 at West Ham, the 5 at Burnley.
ไม่เป็นไรฟาวโบเวล่าครับ อ้าวโดนเหลืองเลยเจ้าผอม
Yellow card brandished to White.
อ่ะเป็นไว้เป็นพิเศษเป็นไว้โดนเหลือง ใครโดนก็ได้แต่ห้ามเป็นคายอาแวดเพราะถ้าเกิดคายอาแวดโดนเหลืองจะพักเลยจะถูกพักเลยนะครับถูกแบนทันทีแต่ว่าวันนี้ก็รอดตัวไปได้นะ เอาละน่าจะใกล้แล้วครับหมดเวลาการแข่งขันโอเค
Confirmation for Arsenal, who return to
พี่ตาก็เข้าไปกอดกับโรเบโตเดอซาบี้นะครับ โรเบโตเดอซาบี้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะสำหรับที่จะเป็นกุนซือคนใหม่ของไบเยิร์นมิวนิกเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผมวันนี้เจอกันตอนประมาณ 1:30 นะด้วยการโอ้โหขนลุกด้วยการที่กลับไปขึ้นไปเป็นจ่าฝูงครับหลังจากที่ เกมยาก นะเกมยากที่เราจะต้องมาเยือนไบรตันนะครับด้วยบรรดา กูรูอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ ถูกหยุด นะ แล้วก็เพราะว่าการไปเยือนไบรตันนะด้วย สถิติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าช่วงหลังก็ดีขึ้น แต่ละคนยังไม่เชื่อใจยังดูเลยยังไม่เชื่อใจตอนนี้มานูเอลเปอร์ตี เป็นแขกรับเชิญของ ตัวของพี่เมียนะกำลัง แต่เรื่องเรากลับไปครับเป็น71แต้มครับลูกได้เสียบวกเป็น51ลิเวอร์พูลมี70ครับลูกได้เสีย42และแมนซิตี้70แต้ม ลูกได้เสียบวก40ตอนนี้เราได้เปรียบในเรื่องลูกได้เสียอย่างมากมาย นะ นำลิเวอร์พูลอยู่9ลูกนะครับแล้วก็นำ แมนซิตี้อยู่11ลูกโอ้โหหลังจากที่ช่วงหัวค่ำ แมนซิตี้ก็ทำตามเป้าครับด้วยการบุกชนะคริสตัลพาเลซไป4-2หลังจากที่คริสตัลพาเลซทำหือทำอือนะ <laughs> พี่เสือเป็นไว้โอเคเราเข้ามา สรุปของเราแล้วกันนะครับ เกมยากครับหลังจากที่เรา บุกไปเยือนแมนซิตี้นะแล้วก็กลับมาชนะลูตันได้แล้วก็เป็นเกมเยือนที่เคยเล่าให้ฟังเมื่อเช้านี้ครับเป็นเหลืออีก4นัดในการเป็นเกมเยือนหลังจากวันนี้ที่เจอลูตันแล้วเราจะต้องไปเยือนวูฟแฮมตัน แล้วก็ไปทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็ปิดท้ายในการเป็นทีมเยือนไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ4เกมที่บรรดาหลายๆคนเขาบอกว่าเรามีโอกาสสะดุด เพราะว่า เขาดูแล้วเรายังไม่แกร่งพอนะครับยิ่งโดยเฉพาะแมตช์นี้ที่ต้องมาเจอไบรตันโอ้โห ไปดูได้ครับบรรดากูรูสารพัดเลย แต่มีแต่พวกเรานี่แหละที่เชื่อมั่นว่าเราสามารถจะผ่านได้เพราะอะไร เพราะว่าเราผ่านเกมที่ยากกับแมนซิตี้มาแล้วที่ผมบอกอะ ตัวผมมั่นใจมากๆว่าเราผ่านกับแมนซิตี้มาแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อเราเจอกับเกมกับทีมที่ดีที่สุดเจอกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วเราสามารถเอาตัวรอดมาได้เพราะนั้นไม่มีปัญหาครับวันนี้แดนนี่เวลเบกถูกวิลเลียมซาลิบากับถูก มากันเยสอุ้มลักพาตัวหายไปเลยพี่เทพแดนนี่เวลเบกนะ มาดู starting line-up ครับหลังจากที่ วันนี้นะครับเราเตะเป็นคู่ดึก <laughs> คู่สุดท้ายของวันเลยนะแล้วก็ Brighton เองครับเขาตัวเจ็บเขาเยอะนะครับต้องยอมรับนะตัวเจ็บเขาเยอะมากนะเจ็บเป็นหางว่าวเลยที่เรียนเมื่อเช้านะ 7-8 ตัวนะครับในกระดาษที่ของเราขาดยูเลียนทิมเบอร์คนเดียว ขาดยูเลียนทิมเบอร์คนเดียวมาในลาของเจ้าบ้านก่อนครับระบบ 4-2-3-1 ลูกทีมของโรเบโตเดลซาบี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นวานฟันเวอร์บรูเกนนะครับแผงหลัง4เขามีแลมตี้นะครับ ตัวของจองพอล วันเฮกนะแล้วก็มีลุยส์ดังรวมของอิสกุฟิยานครับกองกลาง2ตัวก็เป็นคาร์ลอสเบเลบากับปาสกาลโกรฟนะครับ แผงหน้าของเขามีไซมอนอดิงกรามีโมเดอร์แล้วก็มีเอซิซิโอนี่ถือว่าเป็นตัวจี๊ดตัวจ๊าดเลยนะ ถ้าเผื่อมีมิโตมาอีกคนหนึ่งคงจะจี๊ดจ๊าดซ้ายขวาซ้ายขวาแหละนะแล้วก็มีพี่เทพครับแดนนี่เวเบกอดีตนักเตะ Arsenal นะก็คนนี้เป็นคนหนึ่งที่ น่ารักนะครับผมบอกเลยว่าแดนนี่เวเบกเป็นนักเตะ Arsenal ถึงแม้แต่มาจากแมนยูแล้วก็อยู่กับเราแม่หละแล้วก็ย้ายไปแล้วก็ ผมมีความรู้สึกผมชื่นชอบนักเตะคนนี้ที่เขาพอเขาเป็นกุนเนอร์แล้วเขาก็จะเป็นอย่างนั้นตลอดนะวันนี้ก็คงลงทำหน้าที่ ทั้งฝั่งของพี่มิเกลต้าครับส่ง 4-3-3 ดาวิดรายาครับยึดตำแหน่งตัวจริงนะครับทางขวาเป็นพี่เสือเบนไว้ทางซ้ายเป็นพี่อเล็กซานเดอร์จีนโก้ก็ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นยาคุปหรือเปล่าหรือจะเป็นโทมินะครับแต่ว่า อาจจะโชว์ฟอร์มช่วงนี้ในสนามซ้อมได้ดีสำหรับตัวของอเล็กซานเดอร์เชียนโก้ก็เลยได้รับมอบหมาย ให้ลงทำหน้าที่ครับเสียงตะแกมาแล้ว <laughs> ไม่มาไม่ใช่ช่องที่ห่วยครับเป็นของปลอมอ่ะวันนี้ครับ <laughs> มาทักทายนะคู่กลางเป็นกลายเบนมากันเยสกับวิลเลียมซาดิบาครับกองกลางเพชรได้พี่จอจินโยครับลงมาโหลูกนี้เล่นจบเลยพี่จอจินโยนี่ก็ถึงก็ลงไปนั่งเลยนะแล้วก็ประสานงานกับกัปตันโอ๊ตครับมาตินเออร์เดนการ์ดและพี่ข้าวดิแคนไลส์ครับน้องบีโบกุโยสกาหายเจ็บกลับมาเรียบร้อยครับลงมาวิ่งปลอเลยนะครับหลังจากได้พักมาเต็มๆในแบตลูตันนะพอได้พักมันสดชื่นใช่ป่ะเนาะพอได้ความสดชื่นครับ แล้วก็เป็นกาเบรียลเชซุสครับลงมาทำหน้าที่แทนกาเบรียลมาเตลี่นะและหน้าเป้าเป็นคลายฮาวเวิร์ดครับช่วงมึงไม่ต้องบอกเลยบอกโอ้โหทั้งรุกทั้งรับสำหรับคลายฮาวเวิร์ด นะถ้าใครได้เห็นนะต้องยอมรับเลยครับโอ้โห วิ่งมาช่วยป่วนช่วยรับช่วยลุกนะถือว่า เขาแบบเขามีวินัยอ่ะเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่ขี้เกียจอ่ะ เมื่ออยู่ใน ตำแหน่ง เล่นเกมรุกแล้วพี่เขาจะเข้ามาคอยหาตำแหน่งคอยสอดสายตำแหน่งเดี๋ยวออกซ้ายออกขวาตลอดพักบอลพิงบอลนะแล้วก็ถ้าเล่นเกมรับพี่ก็จะวิ่งลงไปถึงหัวกะโหลกเลยถ้าใครได้เห็นหลายทีนะครับถือว่าเฮ้ย ขอบคุณเชลซี <laughs> ขอบคุณเวสต์แฮมสำหรับพี่ข้าวก็ขอบคุณเชลซีสำหรับพี่คลายฮาวเวิร์ดนะต้องบอกเลยต้องบอกแบบต้องบอกจริงๆนะครับ เราเปิดเกมมาครับ ก็ถือว่า ตัวของไบรตันเองค่อนข้างที่จะ ถือว่าเขาเล่นในบ้านนะเขาก็ต้องมีความเตรียมพร้อมนะแล้วก็ ใช้อาศัยลูกใจสู้เสียงเชียร์บทบี้กับเราครับแต่ว่าหลังจากที่ช่วงแรกเนี่ยเราถูกทักทายก่อนนะ 2-3 รอบมีการยิงข้ามคานมั่งยิงออกหลังมั่งเฉียวเสามั่งครับ เรายังคุมเกมไม่ติดนะไบรตันอาศัยช่วงนั้นนะลุยก่อนแต่หลังจากนั้นเองเนี่ยเราเองครับเริ่มตั้งเกมติดเริ่มมีการโยกซ้ายโยกขวานะถึงแม้ว่าไบรตันเองเขาก็จะ press เร็วพยายามที่จะไล่กดดันเรานะครับแต่ว่าแล้วแกะ press เก่งนะถ้าใครเห็นนะ แกะ press เก่งมากๆ <laughs> ไม่รู้ดิดาวิดโลโยกระยะนี่ขึ้นมาช่วยบิวอัพนะทั้งมากันเยสทั้งซาริบา ทั้ง ตัวของพี่อเล็กซานเดอร์ชีนโก้นะครับพยายามขึ้นมา back and forward อย่างเต็มตัวนะครับแล้วก็ป้อไปป้อมาจนกระทั่งในนาทีที่ 33 เราได้ลูกจุดโทษลูกนั้นในการเบนเจซุสได้บอลทางซ้ายครับแล้วพยายามจะ ยกหลบนะจะยกหลบแต่ติดไอ้เจ้าตัวอะไรวะของเขาอ่ะไอ้กองหลังเขาอ่ะนะครับเอมตี้เลมตี้เตะสกัดปุ๊บมันโดนบอลด้วยเหมือนกันแหละแต่ว่า มันโดนเท้าของกาเบรียลเจซุสชัดเจนกว่านะครับเลยทำให้ล้มคว่ำลงไปแล้วก็ถือว่าเสียเหลี่ยมพี่เชซุสไปลูกนี้นะครับแล้วก็เช็คนิดนึงแต่ก่อนที่กรรมการก็จะยืนยันเป็นลูกจุดโทษครับคนที่รับหน้าที่สังหารไม่มีหลอกละไม่มีการถือบอลหลอกไม่มีการอะไรครับเจ้าน้องบี้บุกโยซาก้าครับหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บนะลงมายิงประตูครับยิงจุดโทษไปทาง ขวามือของผู้รักษาประตูนะแล้วก็เป็นลูกที่14นะครับของเจ้าบีในฤดูกาลนี้นะครับ14ลูกในพรีเมียร์ลีกรวมทุกลูกรวมทุกถ้วยเลยตอนนี้ยิงไป17แล้วโอ้โห บีบุกโยซาก้านะครับทำให้เราปลดล็อกได้แบบ สบายๆอ่ะถือว่าพอสบายหลังจากนั้นเนี่ย ไบรตันเริ่มหือเริ่มอือตอนนี้คลายเอาแวตคิดว่าน่าจะได้เป็น man of match ป่ะครับกำลังสัมภาษณ์นะแต่ผมคงยังไม่เจาะนะค่อยไปเจาะรายละเอียดพวกนี้แล้วกัน หลังจากนั้นครับ ไบรตันเริ่มมีหือมีอือครับแล้วก็โอ้โหได้ลูกยิงของไอแอนเซซิโอใช่ไหม เอนเซนโซเอนเซจำผิดกับอีกคนหนึ่งเอนเซนโซ ปั่นนะลูกขวาแต่ว่าดาวิดไลย่าบินนะครับโอ้โหบินขึ้นไปปัดถ้าไม่ปัดหาย ถ้าไม่ปัดนี่สามเหลี่ยมเต็มๆเลยครับแต่ดาวิดไลย่ากูไม่ยอมนะครับโอ้บินปัดโคตรสวยเลย <laughs> นะทำให้จบครึ่งแรกเนี่ย ก่อนจบครึ่งแรกนะเรามันต่อเวลามันทดเวลาไป 5-6 นาทีมั้ง ช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหถ้าใครได้เห็นนะไบรตันแทบหายใจหายคอไม่ได้เลยเราแม่งติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกต่อบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษชิงบอลพยายามที่จะเอาลูกที่2อ่ะสังเกตได้เลยเอาพยายามจะเอาอ่ะเพื่อที่จะได้แบบ 2-0 แล้วกันสบายๆใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังขาดขาดเกินเกินไปหน่อยนะครับแต่ว่าดูแล้วทรงแล้วเราเอาแน่นอนนะแต่เป็นเมื่อก่อนเนี่ยพอ 1-0 เราจะแบบนะสบายๆแต่เราเอาพยายามเอาลูก2ครับแต่ว่ามันไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงของ ครึ่งแรกครึ่งเดียวเนี่ยเราพาบอลเข้าไปสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษใน28หนนะถือว่าเยอะนะครับ ครึ่งเดียวเนี่ยเข้าไปสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษนะ28หนนะเยอะมากๆเลยนะจบครึ่งแรกนำ 1-0 ครับแล้วก็ครึ่งหลังลงมาไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับคายฮาแวร์ตก็รับบอล ฉีกบอลซ้ายฉีกบอลขวานะเปิดครึ่งหลังมาก่อนที่เปิดให้คาเบเจซุกกระโดดมงแซงไอ้แลมตี้อ่ะ กระโดดมงแล้วบอลผ่านเสาไปนิดเดียวลูกนี้ต้องชมคายฮาแวร์ตกับคนที่ชิ่งมาเขาชิ่งกับรู้สึกจะเป็นเวนไว้มั้งแล้วก็ตัวเองอ่ะฉีกตัวมา คือ ด้วยเซนส์ฟุตบอลด้วยสัญชาตญาณและอย่างมันเกิดจากการซ้อมอ่ะ มันเกิดจากการซ้อมนี่ลูกแรกที่กาเบรียลเจซุสได้มาครับล็อกหลบพัวโดนเตะเลย <laughs> โดนเตะเลยกรรมการไม่ลังเลเลยนะหลังจากนั้นครับนาทีที่53เนี่ยคายฮาแวร์ต มีการชิงให้กับตันโอ๊ตนะแต่ว่ายิงติดเซฟไปก็ถือว่าหูลูกนี้ใกล้เคียงสังเกตได้ว่าไวท์ฮาแวร์ต ไวท์ฮาแวร์ตเอเดนการ์ดไวท์ฮาแวร์ตเอเดนการ์ดเนี่ย3คนวันนี้ผสมผสานช่วยกันชิงบอลได้ดีโดยมีเจ้าน้องบีบุโกโยซาก้าค่อนข้างได้ มีบทบาททางขวาเราขึ้นทางขวาเยอะนะครับขึ้นทางซ้ายกับเบนเจซุสไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กับเบนเจซุสเองก็คงจะต้องวิ่งลงมาล้วงบอล นะในนาทีที่61ครับโอ้โหต้องบอกว่าลูกนี้ คลายฮาแวร์ต ชิ่ง ทำชิ่งกับพี่จอพี่จอทำชิ่งมาก่อนแล้วก็เสร็จแล้วบอลมันทะลักมาถึงกัปตันโอ๊ตครับแล้วก็เปิดให้คาย ให้กับตัวของพี่จอจินโยหลุดไปทางขวา มันเป็นการที่ไบรตันกำลังจะขึ้นบอลน่ะแล้วก็แต่โดนพี่จอจินโย เช็ดบอล แล้วก็ทำให้บอลทะลักไปที่กัปตันโอ๊ตก่อนจะเปิดมาให้กับพี่จอแล้วพี่จอก็เปิดอย่างสวยงามให้กับคายฮาแวร์ต tap in ไปง่ายๆเลยโอ้โหพี่จอก็ได้ assist ครับแล้วก็ตัวของ คายฮาแวร์ตเองก็ทำประตูได้เป็นลูกที่9เข้าไปแล้วครับของคายฮาแวร์ตนับจากย้ายมาไม่ธรรมดานะครับนี่เปิดเข้ามาปุ๊บแล้วคายฮาแวร์ตยิงด้วยซ้าย แม่ เป็นการประสานงานที่ลงตัวครับเชลซี connection <laughs> ขอบคุณเชลซีอีกครั้งหนึ่งนะ ก่อนที่หลังจากนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนตัวเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนตัวทอสซาครับ ทอสซาลงมาแทนทอสซากับมาร์ตี้นะครับในนาทีที่63เนี่ย หลังจากที่ยิงที่61ปุ๊บ63อ่ะทอสซากับมาร์ตี้ก็ลงมาแทนตัวเจ้าน้องบีกับคาเบียนเชซุสนะครับแล้วก็ ลงมาแป๊บเดียวทอสซาก็ยิงทำท่ายิงลูกกรอบลูกไกลนะบอลทำท่าจะมุดนะแต่ว่าประตูแม่งเซฟออกไปได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนาทีที่11ครับโทมิยาสุครับลงแทนพี่อเล็กซานเดอร์ชีซิโก้นะให้พัก เอาโทมิลงมาแทนก็ลองเอ๊ะอยากคุบจะเอาเก็บไว้เล่น UCL ป่ะให้สดแบบสดสดเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวก็ต้องตามอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะ นาทีที่85ครับเรามาได้ลูก3จากการที่ไบรตันเนี่ยกำลังต่อบอล ตอนนั้นเสียงเชียร์นะคือ 2-0 เนี่ยถ้าเผื่อไบรตันได้มาเนี่ย มันก็จะทำให้โมเมนตัมเกิดนะเพราะนั้นไบรตันเขาพยายามที่จะสร้างโมเมนตัมแล้วก็พยายามต่อบอลแต่กลายเป็นว่าต่อบอลพลาดครับตัวของทอสซาเองไปบีดพัสไอ้กับไปปัสซานโกรฟแล้วบอลมัน ทะลักไปถึงคลายฮาวเวต คลายฮาวเวตเล่นจังหวะเดียวเลยทอสซาพอตันบอลได้ตัวเองพอตันบอลได้ปุ๊บมองเห็นเพื่อนจะได้บอลตัวเอง speed ขึ้นไปข้างหน้าและคลายฮาวเวตตวัดบอลทีเดียวอ่ะ โอ้โหโคตรแบบ คือมันต้องคิดเร็วทำเร็วอ่ะแล้วมันเกิดจากการรู้ใจเกิดจากการฝึกซ้อม คือมันทำโดยสัญชาตญาณนะถ้าใครกลับไป ดูภาพช้าคายแบบตวัดพั่วไปให้แล้วทำให้เรโดทอสซาหลุดเดี่ยว โอ้แล้วพี่การหลุดเดี่ยวไปอย่างนั้นโล่งๆอ่ะเราก็ดูเอาวะเอาวะนะแล้วก็มีการดึงเชงเล็กน้อยแต่ก่อนนั้นมีกองหลังวิ่งเข้ามาบีบนะครับแต่ว่าความเร็วของทอสซาก็ถือว่าโอเคแล้วก็เขาเลี้ยงบอลได้ติดเท้านะดึงหนึ่งจังหวะก่อนจะชิป ข้ามผู้รักษาประตูเข้าไปแล้วก็ไปยืน <laughs> ไอเราก็นึกว่ามันไปยืนตรงไหนวะอ๋อไปยืนฝั่งกองเชียร์เรา <laughs> ไปยืนแอคไปยืนแอคนะครับ ก็พอลงมาแรกๆก็ถูกโหนะหลังๆก็ถูกยิง ใช้สิทธิ์โควต้ายิงทีมเก่าอีกแล้วสำหรับเรนโดทอสซาครับพอนำ 3-0 สบายๆเลยนะทำ 3-0 สบายๆครับนาทีที่ 87 พี่ข้าวดีแค่ไลท์อยากจะยิงมั่งเว้ย โอ้โหลากบอลจากแดนตัวเองอะถ้าใครเห็นนะโคตรแข็งแรง นาทีที่ 87 นะแต่พี่แกลาก แล้วก็ยิงไปติดขาใครไม่รู้แฉลบออกกลางไปได้เดียวไปเตะมุมแม่ก็เสียดายนิดนึงนะครับนาทีที่ 88 ครับเอ็ดดี้เอ็นกาเทียกับเจ้าผอมฟาวิโอวิล่าก็ลงมายื่นเล่นด้วยสายแทน ตัวของคายแวตแล้วก็กัปตันเอเดนกาก็ถือได้พักไปครับก็จบเกมเราชนะไป3-0ครับถือว่าเป็นชัยชนะที่ ก่อนแข่งดูเหมือนยาก นะก่อนแข่งดูเหมือนยากแต่พี่มิเกลอาร์เตต้ากับลูกทีม ทำให้ดูง่ายมากๆ <laughs> ทำให้ดูง่ายมากๆครับ กองหน้ากองกลางผลิตสกอร์ได้ ทำประตูได้กองหลังของเราเองก็ไม่ยอมครับดู passion ดู action ของแต่ละคนในกองหลังเนี่ยสกัดบอลได้กูจะแบบ มันแสดงความสะใจอ่ะนะพอเขารู้ไงเพื่อนทำประตูได้เขาก็อยากจะรักษา clean sheet ทำให้ดาวิด รายานี่ clean sheet ไปเป็นนัดที่13แล้วนะ <laughs> แต่มันก็ต้องชมเพื่อนร่วมทีมด้วยนะชมเรื่องแต่ก็ตัวเองก็มีปฏิกิริยาเซฟสวยด้วยนะครับตัดบอลได้ปุ๊บมีการเปิดบอลยาวนะเปิดบอลยาวไปทำให้ กองหลังได้ใบเหลืองอ่ะที่เปิดบอลยาวจะให้กับตัวของไคฮาแวตอ่ะต้องแกมาอีกแล้วนะครับก็ถือว่า ทั้งทีมวันนี้ถือว่า เอาตัวรอดได้ครับไม่โดนใบเหลืองเพิ่มโดยเฉพาะคาแวตที่ผมบอก รู้สึกแมตช์ที่32มันก็ถึงจะเคลียร์อีกทีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนี้คาแวตสุ่มเสี่ยงอยู่ พอจะโดนตุ้มเนี่ยจะถูกแบนเลยแต่ว่าแมตช์นี้รอดตัวเดี๋ยวเหลือแมตช์หน้าจะเปิดบ้านเจอกับ แอสตันวิลล่านะเจอกับแอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่าไม่มีดักการ์ดลุย <laughs> ดักการ์ดลุยโดนเหลืองวันนี้ นะ วันนี้เสมออะไรเนี่ยเสมอเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมดักการ์ดลุยแล้วก็โดนเหลืองทำให้แมตช์ที่จะไปเยือนเอมิเรตเราดักการ์ดลุยไม่มี <laughs> โดนมึงโดน นะครับก็ ทำให้เดี๋ยวเราไปเจอกับแอสตันวิลล่าอีกทีนะครับถ้าตอนนี้นะตอนนี้ครับกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงโอ้โหวันนี้กองเชียร์ไบรตันเยอะนะครับ <laughs> กองเชียร์ไบรตันเยอะ คิดว่าคงเยอะแหละตั้งแต่เย็นมาแล้วโอ้โหมีข้อความมาทั้ง inbox ทั้งในไลน์นะโอ้โห มากันแบบลืม <laughs> มาเชียร์ไบรตัน <laughs> พี่หวยระวังนะอะไรอย่างเงี้ยยิ่งโดยเฉพาะตอนที่แมนซิตี้ ชนะมาตอนช่วงเย็นนะก็ทำให้เราหล่นมาเป็นที่3นะพอก่อนแข่งแมตช์เนี้ยเราเป็นที่3แล้วพี่น้องว่าโอ้โหแฟนๆมากันเลย <laughs> เป็นที่3แล้วจะขึ้นไหวไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกใครดูใครดูนะก็ต้องชื่นชมลูกทีมนะครับชื่นชม การวางหมากของพี่มิเกลต้านะแล้วก็การเล่นอย่างมีระบบการเล่นอย่างมีประสิทธิภาพการเล่นแบบเขี้ยวจะสังเกตโอกาสที่จะยิงประตูของเราน้อยนะครับแต่ถ้ามีโอกาสแบบจะแจ้งจะไม่พลาดเลย โดยเฉพาะลูก 2ลูก3นะจุดโทษก็โอเคแหละก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำเกมนะครับเพราะนั้นก็ ผมถือว่าเราเน้นได้ถูกจังหวะ นะเราเน้นได้ถูกจังหวะ มันเลยก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าไอ้3แมตช์ที่เป็นทีมเยือนน่ะแม่ ก็ยังคงมีความมั่นใจอยู่นะแม้ว่าจะต้องเจอกับสเปอร์ในลอนดอนนะมีแมตช์แม้กระทั่งแมนยู ไม่ได้ขิงนะครับไม่ได้ขิงนะแต่ว่ามันดูทรงนะฟอร์มตอนนี้เฮ้ยเราสามารถเก็บได้นะพูดถึงตอนนี้เราทำหน้าที่ของเรา เราทำหน้าที่ของเราแต่ละนัดให้เหลือให้ดีสุดตอนนี้เหลือ7แมตช์ เหลือ7แมตช์เล่นในบ้าน4 ออกไปเยือน3เฮ้ย มันมีโอกาสเหมือนกันนะเฟ้ยไม่ใช่นะ และเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์ครับผมนัดกับเพื่อนๆพี่น้องเรียบร้อยแล้วแดงเดือด <laughs> แดงเดือดนะก็ต้อง ออกตัวก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะต้องเชียร์แมนยูเต็มตัวทั้งๆที่ไม่อยากเชียร์แหละแต่ว่าวิถีฟุตบอลไง <laughs> วิถีฟุตบอลพรุ่งนี้ก็คงจะต้องเชียร์แมนยูหลังจากที่แมนยูพลาดท่าเชลซีไปวันก่อน4-3นะครับแต่เชื่อไหมเมื่อศึกแดงเดือดเมื่อไหร่แมนยูจะมีพลังลึกลับ จะมีพลังลึกลับแพ้ใครแพ้ได้ห้ามแพ้ลิเวอร์พูลคล้ายๆกับคู่ปรับเก่าของเราตอนนั้นคู่ปรับของบอลไทยอ่ะของบุรีรัมย์อะไรไหมแพ้ใครแพ้ได้ห้ามแพ้เมืองทองอะไรประมาณนี้ <laughs> นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดกันเรียบร้อยครับเพื่อนทางขวารุ่นน้องก็จะเป็น แมนยูครับไอ้รุ่นน้องอีกคนไงน้องรักเลยก็ลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้พี่คงจะต้องปันใจเชียร์ลิเวอร์พูลนะฝากถึงน้องวินด้วยนะน้องมาวินหลานรักด้วยนะ <laughs> พรุ่งนี้ลุงคงจะต้องเชียร์แมนยูนะหลานรัก นะครับก็คงประมาณนี้นะเดี๋ยววัน เช้าวันจันทร์เดี๋ยวมาเก็บตกอีกทีนึงนะครับสำหรับบรรยากาศทั้ง เบื้องลึกเบื้องหลังนะของคู่ของเราที่วันนี้สกอร์โอเคด้วยได้ลูกบวกมาอีก3ลูกและไม่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มอันนี้แหละโคตรดีเลย โคตรดีเลยมันจะส่งผลให้ทั้งเรื่องของกำลังใจด้วยเพราะอะไรเดี๋ยวคืนวันอังคารครับอังคารต่อพุธเราจะเจอกับบาเยิร์นตอนนี้เหมือนทิ้งไพ่แล้วนะครับดูเมื่อตอนหัวค่ำบาเยิร์น บุกไปไอเฟนเดมอะไรนะทีมน้องใหม่อ่ะ นำก่อน 2-0 แต่แพ้ 3-2 แฮร์รี่เคนยิงนะเหมือนปล่อยจอยแล้ว แล้วถูกทิ้งไปรู้สึก16แต้มอ่ะถูกอะไรเวอร์กูเซนของพี่ลูกทีมของชาบี้อลองโซทิ้งไป16แต้ม บุนเดสลีกา แมตช์ ครั้งหน้าสุดสัปดาห์หน้าถ้าเลเวอร์คูเซนชนะปุ้งเป็นแชมป์เลยโอ้โหเหลือตั้งหลายแมตช์ บาเยิร์นหมดรูปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมาเจอกับเราตอนนี้และเรื่องของเรื่องที่ผมมองดูบาเยิร์นใช่ไหมเฮ้ย เราอะไม่ต้องเจาะทางอื่นเจาะทางไอ้คิมมินแจ <laughs> เจาะทางไอ้คิมมินแจ บอดีๆนี่เอง <laughs> แต่พี่ตาคงเห็นแบบไม่รู้นะไม่รู้เดี๋ยวไงฝากบอกแล้วกัน เจาะทางคิมมินแจแหละเสือใต้ก็เสือใต้แต่ว่าวันอังคารเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะก็ใครชนะนี้ก็ทำให้กำลังใจมันมีแหละครับนะทุกคนอาจจะเหนื่อยอาจจะล้าแต่ก็มีเวลาพักอาทิตย์จันทร์2 วันนิดๆเกือบ3 วันก็คงจะฟื้นได้ฟื้นตัวนะแล้วก็นักเตะที่ไม่ได้ลงสนามก็คงจะ มีใครบ้างที่จะต้องไปลงเพราะว่าแมตช์ที่จะเจอกับ บาเยิร์นผมว่าเขาก็ต้องจัดเต็มอยู่ดีแหละนะพี่ต้าคงต้องจัดเต็มอยู่ดีเพราะวันนี้เห็นไหม วันนี้เรายังจัดเต็มเลยเมื่อเช้า ก็นึกกันอยู่ว่าจะจัดแบบยังไงนะแต่ใจผมก็บอกน่าจะจัดเต็มใช่ไหมที่บอกอ่ะเพราะต้องการการันตีเรา ถามว่าถามใจผมนะ ถามใจผมนะ พรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พรีเมียร์ลีกเรามีโอกาสมากกว่า ใจผมนะ ผมมีความรู้สึกว่าเรามีโอกาสมากกว่านะครับแต่ว่าเมื่อแชมเปี้ยนลีกมาถึงตรงนี้อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะวันนี้ก็มีความสุขกันครับมูเนลเปิร์ตี้วันนี้ให้สัมภาษณ์ยังไม่ดูไม่ทันเลยอีกคนว่าเป็นใครนะเล่นให้กับ Arsenal มา118นัดครับ11ลูกนะมาแล้วก็เป็นแชมป์เล่นจากปี97มาถึง2000อ่ะเสียดายนิดนึงพี่แกตัดสินใจ ออกจาก Arsenal ไวไปหน่อยนะตอนนั้นพอหลังจากปี2000เสร็จปุ๊บไปแพ็คคู่กับมาร์คโอเวอร์มาเลย แล้วก็ไปบาร์ซ่านะครับก็ไปดับสนิท <laughs> แต่เราได้ตังค์เพราะแพ็คคู่เราได้ร่วม30กว่าล้านนะก็คงประมาณนี้ละกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเก็บตกกันนะเรื่องของรายละเอียดเบื้องหลังเกมแล้วก็ เจาะลึกของแต่ละคนเหมือนเดิมที่เราเคยทำกันไว้ครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้เดี๋ยวลงคลิปเลยนะอาจจะลงเช้าหน่อยเช้ามืดเลยตอนนี้ประมาณอีก8นาทีตี 2ก็ใครยังไม่นอนยังไม่หลับก็ช่วยดูกันและถ้าเปิดมุดใครมาดูช่วงเช้าเหมือนเดิมก็ฝากช่วยดูกันจนจบด้วยนะครับโฆษณาก็อย่าข้ามช่วยดูคลิปให้กับTeeHuayด้วยละกันเป็นกำลังใจครับทีม Arsenal และเป็นกำลังใจให้กับTeeHuayด้วยกันครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับแล้วส่งกำลังใจครับพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วครับ Arsenal ของเราก็สุดยอดครับกลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน <laughs> แมนยูสู้ๆนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs> Good night.